สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่า ภารกิจของคุณในชาตินี้ ภารกิจของคุณในชาตินี้ คืออะไร คุณเป็นคนที่ดวงแข็งมากเลยนะ ไพ่บอกว่า โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่สะสมบุญบารมีมามากมายมหาศาล คุณน่ะมีบุญสะสมเนี่ย เต็มไปหมดเลย คุณเป็นคนที่มีบุญเก่าเยอะมาก ตัวคุณเนี่ย ได้สะสมบุญบารมี คุณสะสมบุญบารมีเอาไว้มากมาย ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมด คุณมีบุญบารมีสะสมอยู่อย่างมากมาย การที่คุณ มาเกิดในชาตินี้เพราะว่า คุณ ต้องการที่จะ ใช้กรรมในอดีต โดยที่ว่าคุณเนี่ยได้รับการโปรเทคจากเทวดาประจำตัว คุณต้องการที่จะ ยกระดับและพัฒนาดวงจิตของตัวเองอ่ะให้มันสูงส่งขึ้น ถึงคุณจะเป็นคนที่มีบุญบารมีสะสมมามากนะ แต่ชาติเนี้ยคุณก็ไม่ได้สบายอย่างที่คุณคิด เคยเห็นไหมบางคนอ่ะเหมือนกับว่า สะสมบุญบารมีไว้เยอะมากเลยอ่ะ แต่ก็ยังจนยังลำบากอยู่ แต่พอตายไปเนี่ย ไปอยู่บนสวรรค์ไปอยู่บนสวรรค์มีวิมานเป็นไอ้นี่เลยนะ ปราสาทราชวังโอ้โหแบบใหญ่โตโมโหลานมาก เอ๋จะเล่าให้ฟังนะตอนเอ๋เป็นวัยรุ่นน่ะ ตอนวัยรุ่นนะ เอ๋เคยฝันเห็น บ้านของตัวเองบนสวรรค์ เป็นบ้านชั้นเดียวนะ เป็นบ้านชั้นเดียวมี2ห้องนอน ไม่รู้มีห้องน้ำหรือเปล่าแต่เห็นว่ามันมี2ห้องนอนแล้วก็มีห้องนั่งเล่น มีห้องนั่งเล่นแล้วก็มี2ห้องนอน เป็นบ้านชั้นเดียวนี่คือที่เคยเห็นตอนประมาณอายุ 17-18 นะ ทีเนี้ย แล้วก็ มาฝันเห็นอีกทีนึงอ่ะช่วงโควิด เป็นไอ้นี่อ่ะไม่ใช่บ้านอ่ะแต่เป็นคฤหาสน์ เป็นคฤหาสน์อ่ะมีประมาณ20ห้องนอน เป็นคฤหาสน์มีประมาณ20ห้องนอน หลังเบ้อเร่อเลย ที่คนโบราณเขาบอกว่า เวลาเราทำบุญทำกุศลอะไรอ่ะผลบุญที่เราทำอ่ะมันจะพุ่งขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เนี่ย ทำให้บ้านของเราอ่ะที่อยู่บนสวรรค์น่ะ มันหลังใหญ่ขึ้นอะไรแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องจริงนะ เพราะเอ๋ฝันเห็นมาแล้วอ่ะว่า บ้านบนสวรรค์เนี่ยมันมีจริงนะ คือคุณน่ะเป็นคนที่มีบุญสะสมอะเยอะ แต่คุณต้องการที่จะเดินทางเนี่ยเป็นคนเดินเนี่ยเดินเท้าเนี่ย คุณต้องการเดินทางข้ามวัฏฏะสงสารน่ะ คือคุณต้องการที่จะมาเกิดเพื่อที่จะ ยกระดับจิตใจอ่ะ อยากจะหลุดพ้นอยากจะเข้านิพพานอยากจะ แสวงหา แต่ในชาติภพเนี้ย คือชะตากรรมของคุณเนี่ยมันโหดร้ายอ่ะ ใบแรกเลยเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับ โจรขโมยอาชญากรผู้ร้าย คือคุณน่ะ จะต้องเจอกับคนที่มันเป็นคนเลวอ่ะ เนี่ยไพ่ใบนี้คือพวกโจรพวก พ่อค้ายาเสพติดพวกโจร พวกคนอันตราย คนไม่ดี คนที่คิดจะทำร้ายคุณ ในชีวิตเนี้ยคุณจะเจอกับคนเนี่ยคนที่เป็นเนี่ยเป็นโจร เจ้านายที่กดดัน คุณจะมีปัญหากับพวก โจรพวกนักเลง แก๊งคอเซ็นเตอร์พวกพ่อค้ายา แต่ชาติเนี้ยคุณจะเป็น คนสวย คุณจะได้ทำงานเพื่อสังคม คุณมักจะมีปัญหาเรื่องเงินนะแต่คุณจะมีชื่อเสียงในสายงาน ในชาติเนี้ยคุณจะชอบมีปัญหาเรื่องเงิน อันนี้คือแบบมีหนี้สินมีชื่อเสียง คุณมักจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะแต่คุณก็จะมีชื่อเสียง แล้วคุณก็มักจะต้องไปเจอกับคนที่ว่ามันเป็นโจรมันเป็นคนไม่ดีมันเข้ามาเอาเปรียบมันเข้ามาทำให้คุณเดือดร้อนซึ่งบางทีคุณก็ไม่ได้อยากจะไปยุ่งกับมันแต่มันก็มาของมันเอง โดยที่คุณเองคุณก็ไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อมันอยากจะมาก็ให้มันมาไปเพราะคุณเองคุณก็ปวดหัวเหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนคุณจะต้องไปพัวพันกับคนที่มันเป็นโจรเป็นนักเลง เป็นคนไม่ดี คุณก็ไม่อยากจะยุ่งกับคนพวกเนี้ย เนี่ย จริงๆแล้วในการมาเกิดของคุณในชาติเนี้ยมันก็แค่ว่า คุณไม่รู้ว่าคุณน่ะจะทำยังไงให้ตัวเองหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอ่ะ เหมือนกับว่ามันยังต้องเดินไปเรื่อยๆอ่ะ คุณยังไม่สามารถบรรลุนิพพานได้อ่ะ เมื่อตายไปก็ต้อง ไปจุติถ้าบุญเยอะก็ไปจุติเป็นคนรวยถ้าบุญน้อยก็ไปจุติเป็นลูกคนจน มันเป็นการคุณยังต้องเดิน ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนฤดูกาลจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว หรือ เป็นสิ่งที่คุณน่ะต้องเผชิญในชาติภพนี้ ทั้งความเสียใจแล้วก็ ทั้งความรัก แล้วก็ ทั้งเรื่องตื่นเต้น ความรัก จะมีเรื่องความรักเข้ามา แต่บางครั้งชีวิตเนี่ยก็ เหมือนหลงอยู่ในเขาวงกตน่ะเหมือนหาทางออกไม่เจอ แต่ในชาติภพเนี้ยคุณจะประสบความสำเร็จนะ จะมีคนช่วยเหลือให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ อยู่จุดที่สูงได้ เนี่ยคุณจะได้รับความรัก คุณจะได้รับความรักได้รับความช่วยเหลือ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนมีเสียงดนตรีในหัวใจนะ ภารกิจของคุณในชาตินี้ก็แค่การเวียนว่ายตายเกิดตามยถากรรมมาแหละ การที่คุณต้องมาเกิดอ่ะมันก็เป็นวัฏจักรของ มันเป็นวัฏจักรของชีวิตไง การเวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏจักรของชีวิต เหมือนคุณน่ะตราบใดที่คุณน่ะยังไม่เข้านิพพานน่ะการเวียนว่ายตายเกิดมันก็เป็นเรื่องที่หนีไม่พ้น คือคุณน่ะก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองในชาติภพนี้ ให้ดีที่สุดก็เท่านั้นเอง เพราะการที่คุณจะบรรลุธรรมะ การบรรลุธรรมะการเข้าสู่นิพพานไม่ต้องมาเกิดอีกเนี่ย มันยังเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก มันยังเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็มีความสุขในการ ฟังเพลงร้องเพลง ชีวิตของคุณในชาติภพนี้ก็ถือว่า จะได้ใช้กรรมเนี่ยจะได้ใช้กรรมในอดีต คุณต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่เมื่อใดก็ตามที่คุณตกระกำลำบากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ไม่เคยทอดทิ้งคุณนะ บางครั้งเนี่ย คุณก็ ใช้ชีวิตแบบประมาทแต่ในท้ายที่สุดเนี่ย ความสุขที่คุณได้รับเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ดูแลคุณเนี่ยเขามอบให้อย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีความรักให้คุณ อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว ในชาติเนี้ยมันจะมีคนนินทาว่าร้ายคุณก็เยอะนะ แต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า คนที่นินทาว่าร้ายคุณเนี่ยนะ เขาจะได้รับจุดจบ ได้รับกรรมแบบสาหัสสากรรจ์เลยแหละ คนที่นินทาว่าร้ายคุณก็คือเพื่อนสาว คนที่นินทาคุณน่ะ เขาจะได้รับกรรม มีคนรักคุณก็เยอะนะ คุณน่ะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่รักคุณเนี่ยเอาของขวัญมาให้ก็มี คนที่นินทาคุณเนี่ยเขาจะได้รับกรรมแน่นอน ชาตินี้ด้วย คุณมีศัตรูในสายงานเนี่ย มีศัตรูในสายงานแอบดูอยู่ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามา คุณควรจะทำบุญให้กับกุมารทอง รักยม ผีเด็กทำแท้ง ช่วงนี้คุณจะฝันแม่นมาก คุณจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการในชาตินี้เหมือนคุณก็ต้องใช้กรรมอ่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มีความสุข บางครั้งคุณรู้สึกเหมือนตัวเองอ่ะ ไม่มีความสุข แต่จะมีคนเข้ามาช่วยนะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อคุณเดือดร้อนเนี่ย มันจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ช่วงนี้สุขภาพของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงนี้คุณมีสิทธิ์เจ็บไข้ได้ป่วย ชาตินี้คุณน่ะใช้กรรมแบบหนักหนาสาหัสเลยแหละ บอกได้เลย เนี่ย มีความทุกข์ เป็นโรคซึมเศร้า คุณควรจะไปทำบุญแก้เคล็ดกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ให้ทำบุญช่วยเงินให้ทุนการศึกษาเด็ก ทำบุญกับเด็กกำพร้าเนี่ย มีคนทำให้คุณเป็นทุกข์อย่างมากเลยนะ เนี่ยมีคนทำให้คุณเป็นทุกข์อย่างมาก จนคุณอะปิดกั้นตัวเองไม่ให้ใครเข้าใกล้อะ มีคนอะทำให้คุณเป็นทุกข์ คนคนนี้ทำให้คุณเป็นทุกข์ คุณเลยก่อกำแพง ไม่ให้ใครเข้าใกล้ แต่คนที่รักคุณก็มีนะ เนี่ยคนที่แบบพร้อมจะมอบความรักให้คุณ อันนี้ไพ่โจรนะ เหมือนกับว่าคุณอะจะหนีไม่พ้นพวกโจร ขโมย พวกทำงานผิดกฎหมาย พวกค้ายาเสพติด พวกทำงานในบ่อน ในซ่อง ชีวิตของคุณในชาติภพเนี้ย จะไปพัวพันกับพวกที่ทำงานผิดกฎหมายอ่ะ พวกโจร พวกขโมย พวกเล่นยา พวกเด็กส่งยาเงี้ย พวกที่ทำงานผิดกฎหมายอ่ะ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี